สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่ายและทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำอาหารเยอรมันทานกันนะคะ เป็นอาหารที่ชาวเยอรมันชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าทานได้ทุกวันก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญคือเขาอร่อยถูกปากคนไทยเราค่ะ แล้วก็ยังมีความคล้ายกับหมูทอดทงคัตสึของญี่ปุ่นด้วยนะคะ เมนูนี้ทุกร้านอาหารเยอรมันจะต้องมีเลยค่ะ เรียกกันว่าหมูทอดชนิทเซล จำชื่อหมูทอดชนิดนี้ไว้นะคะ เวลาไปเยอรมันจะได้สั่งทานได้ง่ายๆค่ะ หมูทอดชนิทเซลนี้นะคะ เขาจะใช้หมูส่วนที่เรียกว่าหมูสะโพกค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันเขาจะมีขายที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าอิ๋วจะหั่นจากชิ้นใหญ่ค่ะ หั่นโดยใช้ความหนาไม่เกิน1เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 7-8 มิลค่ะ เพื่อที่จะทำให้หมูนุ่มนะคะ เขาจะต้องเอามาทุบก่อนค่ะ ใครจะทุบตรงๆบนชิ้นหมูก็ได้นะคะ หรือว่าจะห่อแรปแบบนี้เพื่อความสะอาดค่ะ ทุบจนให้เขารู้สึกว่าเขาบางลงนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตอนเขาทอดเขาจะหดค่ะ แล้วก็ไซส์จะเท่าเดิมนะคะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความนุ่มของชิ้นหมูค่ะ วันนี้เราทอดหมูชนิทเซล 4 ชิ้นนะคะ เราก็จะทุบให้เท่ากันทุกชิ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อหมูเราทุบแล้วนะคะ เขาจะบางลงค่ะ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะคะ ชิ้นหมูของเราต้องปรุงรสก่อนค่ะ และการปรุงรสของชาวเยอรมันก็จะใช้แค่2อย่างนะคะ ก็คือเกลือแล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ แต่คนไทยเราทำทานเองที่บ้านเราจะปรุงรสแบบไหนก็ตามใจนะคะ ใครจะเพิ่มผงปรุงรสก็ได้เลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับชุบทอดนะคะ ก็จะมี3อย่างค่ะ คือมีแป้งสาลี มีไข่ไก่1ฟอง แล้วก็มีเกล็ดขนมปังป่นค่ะ เกล็ดขนมปังที่เยอรมันมี2แบบนะคะ คือแบบชิ้นใหญ่กับแบบชิ้นเล็ก หมูชนิทเซลจะใช้แบบชิ้นเล็กค่ะ ไข่ไก่ของเราตีเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาชิ้นหมูของเรามาชุบค่ะ ชุบเรียงไปนะคะก็คือแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ ใครถนัดจะใช้มือก็ใช้มือนะคะ ใครถนัดใช้ส้อมแบบนี้ก็ใช้ส้อมได้เลยค่ะ เราจะชุบเขาให้ครบทั้งสองด้านนะคะ เกล็ดขนมปังป่นจะชุบหลังสุดค่ะ ชุบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะพักไว้ก่อน แล้วก็เราจะทำให้ครบทั้ง4ชิ้นเลยค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังครบแล้วนะคะ เราไปตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลยค่ะ กระทะแบนแบบนี้นะคะ ตั้งไฟให้ร้อนใส่น้ำมันความสูง สักประมาณครึ่งเซนติเมตรก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ชิ้นหมูลงไปทอดค่ะ ถ้าใครทำขายจะใช้น้ำมันท่วมก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านเราทำทานเองทอดแค่4ชิ้นแล้วน้ำมันเราก็ทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นใช้น้ำมันแค่นี้ก็พอค่ะ เราจะทอดจนเขาเหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนทอดที่เหลือต่อนะคะ 2ชิ้นที่ทอดแล้วเรามาจัดจานกันเลยค่ะ หมูทอดชนิทเซลนะคะ เขาจะนิยมทานคู่กับมันฝรั่งที่เป็นรูปแบบของสลัดแบบนี้ค่ะ สูตรการทำสลัดมันฝรั่งนะคะ ดูได้ที่วิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนเสิร์ฟเราอาจจะโรยด้วยต้นหอมซอยหรือว่าผักพาสลีย์ค่ะ ร้านอาหารเขามักจะเสิร์ฟมาพร้อมกับชิ้นของเลมอนนะคะ ใครจะถนัดชอบบีบเลมอนลงไปนิดนึงเพื่อตัดเลี่ยนก็ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ